กรณีตรงนี้นะครับท่าเรือน้ำลึกเนี่ยเราจะมองถึงโครงสร้างใหญ่ก่อนว่าตรงนี้เป็นหน้าที่ของท่านไทยก็ดีหรือว่า ผู้เกี่ยวข้องเลยนะที่ได้โครงการนี้มาจะต้องไปหาแหล่งเงินที่จะมาสร้างตรงนี้ให้เสร็จ นะครับ
ค่ะ
เมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสทางการค้าการขาย การลงทุนทันที เช่นจะมีอุตสาหกรรมเข้าไปแน่นอนนะครับ ในพื้นที่เหล่านั้นเพื่อใช้ประโยชน์ในการ ด้านการผลิต และสินค้า ธุรกิจบริการเนี่ยตามเข้ามา สิ่งหนึ่งก็คือท่าเรือนี้ถ้าหากว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยเรามีช่องทางส่งออกนะครับ ที่ทางปกติเราพึ่งทางสิงคโปร์ พึ่งทางปีนังนี่นะ เราก็สามารถสินค้าจากมาบตาพุดก็ดีจากใน ประเทศไทยเราเนี่ยก็สามารถที่จะอาศัยท่าเรือเนี้ยออกสู่ทางตะวันออกกลางได้ ทั้งเข้าและออกได้นะครับ
อืม
เป็นโอกาสอันหนึ่งนะครับ ซึ่งปกติเนี้ย ถ้าเราไม่ใช้ตรงนี้เราก็ไปใช้สิงคโปร์ใช้ปีนังอยู่ละนะครับเพียงแต่เราก็หันมาใช้ทางพม่าได้มากขึ้นแล้วก็เป็นกิจการที่เรากำกับดูแลอยู่เป็นของคนไทยที่ร่วมมือกับพม่า โอกาสสินค้าของเราเนี่ยที่จะเข้าสู่ตรงนี้แล้วออกไปสู่ โลกได้เนี่ยเราคงจะใช้เวลา ลัดขึ้นนะอย่างน้อย2-3 วันนะ
ค่ะ
อย่างมาบตาพุดเลยแถวแหลมฉบังเลยเนี่ยไปสบาย
อืม
กิจการต่างๆที่เกิดขึ้นก็คือการกิจการเกี่ยวกับ transport หรือโลจิสติกเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนและเป็นโอกาสของคนไทย
ค่ะ
และมันตามมาด้วยเรื่อง การบริการทางการค้าอื่นๆที่จะตามเข้ามา ตรงนี้เป็นการส่งออกอีกท่าหนึ่งนะครับจะส่งเสริมการส่งออกอีกท่าหนึ่งของไทย
ค่ะ
โดยปกตินั้นเนี่ยเรือที่เราจะ ไปส่ง จากท่ามาบตาพุดที่เอาไปทอยที่สิงคโปร์นะมันต้องเอาเรือเล็กไปทอยเรือใหญ่นะ
ค่ะ
จากนี้เราสินค้าเราไปโหลดถึง มะลิทวายเราใส่เรือใหญ่ไปได้เลยนะ
อืม
นี่มันลัดไปเยอะฮะลัดไปเยอะจริงๆแล้วก็เชื่อว่านะครับ เชื่อว่า จากจีนเองนะครับถ้าเขาจะทำรถไฟมาแล้วจาก เวียดนามที่เขาจะอาศัยส่งออกเนี่ยช่องทางนี้เป็นช่องทางเหนือที่เขา ต้องมาพึ่งพาด้วย
อืม
ก็มีผลต่อระบบการกิจการโลจิสติกของประเทศไทยทีเดียว เพราะเราไม่เคยมีท่าเรือสองออกทางตะวันตกของประเทศเลย เราเอาส่วนเสียของเราที่เรือให้เข้าไปเนี่ย มาให้ตรงนี้นะครับมาให้ทางพม่า รัฐบาลไทยนี่อาศัยหนึ่งคนไทยไปลงทุนนะครับเหมือนเป็นโครงการของไทยร่วมกับพม่า ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วรัฐบาลไทยเนี่ยฐานะเข้ามาแต่เริ่มเนี่ยก็ รักษากฎกติการักษาผลประโยชน์คนไทย จะต้องเป็นร่มให้นะ
ค่ะ